สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ภาษาสอบถาม SQL บน Command Line เริ่มจากคลิก Start เลือก AppServ จากนั้นเลือก MySQL Command Line
Under the open sky, oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with
เข้าสู่ MySQL โดยใส่รหัสผ่านของ root เมื่อล็อกอินผ่านจะโชว์ข้อมูลดังภาพ หมายถึงเชื่อมต่อกับ MySQL สำเร็จ
In love with my best friend.
คำสั่ง create database แล้วตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมา และ semicolon เพื่อสร้างฐานข้อมูลที่เราต้องการ เช่นในตัวอย่างชื่อฐานข้อมูลคือ Dolly Shop คำสั่ง show database เพื่อแสดงฐานข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบัน สังเกตแถวล่างสุดเห็นคำว่า Five rows in set ซึ่งหมายถึงมีฐานข้อมูลทั้งหมด 5 ฐานข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์
Lucky I'm in love with my best
คำสั่ง use ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการเรียกใช้ เพื่อเลือกใช้ฐานข้อมูลนั้น ตัวอย่างเช่น จะเลือกใช้ฐานข้อมูล Dolly Shop ก็พิมพ์ use ตามด้วย Dolly Shop semicolon แล้วกด Enter
Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
คำสั่ง create table ตามด้วยชื่อตาราง ในตารางจะประกอบด้วย ชื่อคอลัมน์ ชนิดข้อมูล จำนวนข้อมูล เพื่อสร้างตารางในฐานข้อมูลที่เราเลือกใช้ พร้อมทั้งกำหนดค่าต่างๆให้กับตารางด้วย ในตัวอย่างจะมีตารางสองตารางที่เราสร้างขึ้นมา คือตารางของ InCustomer และตารางของ InGoods
As the world keeps spinning round, you hold me right here, right now.
คำสั่ง show table เพื่อแสดงตารางทั้งหมดที่มีอยู่ในฐานข้อมูลที่เราใช้ จากตัวอย่างแสดงข้อความ Two rows in set นั่นคือมี2 table ในฐานข้อมูล Dolly Shop
Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed.
คำสั่ง alter table เพื่อเปลี่ยนชื่อตาราง ในตัวอย่างจะเปลี่ยนชื่อตาราง InCustomer เป็น Customer เราจะพิมพ์ alter table InCustomer rename customer semicolon แล้วกด enter คำสั่ง alter table เพื่อแก้ไขชนิดข้อมูลของฟิลด์ ตัวอย่างเราจะแก้ไขชนิดข้อมูลของฟิลด์ address เป็น text เราก็พิมพ์ alter table customer modify address text semicolon แล้วกด enter
Across the deep blue ocean,
คำสั่ง alter table เพื่อลบฟิลด์ในตาราง ในตัวอย่างเราจะลบฟิลด์ telephone ในตาราง customer เราก็จะพิมพ์ alter table customer drop telephone semicolon แล้วกด
Keep you with me
enter
in my heart. You make it easier when life gets hard.
คำสั่ง alter table เพื่อเพิ่มฟิลด์ในตาราง ในตัวอย่างเราจะเพิ่มฟิลด์ telephone ในตาราง customer เราก็จะพิมพ์ alter table customer add telephone ชนิดข้อมูล แล้วจำนวนข้อมูล semicolon แล้วกด enter คำสั่ง alter table เพื่อเปลี่ยนชื่อฟิลด์ในตาราง ในตัวอย่างเราจะเปลี่ยนชื่อฟิลด์ telephone ในตาราง customer เป็น num phone เราก็จะพิมพ์ alter table customer change telephone num phone ชนิดข้อมูล semicolon แล้วกด enter คำสั่ง insert into เพื่อป้อนข้อมูลลงในฟิลด์ ตัวอย่าง เราเพิ่มข้อมูลในฟิลด์ name good ในตาราง include เราจะพิมพ์ insert into include name good value teddy bear semicolon แล้วกด enter คำสั่ง update เพื่อแก้ไขหรือเพิ่มข้อมูลในตาราง ในตัวอย่างเราจะเพิ่มข้อมูลในฟิลด์ price good ในตาราง include เราจะพิมพ์ update include set price good เท่ากับ 500 where name good เท่ากับ teddy bear semicolon แล้วกด enter
Though the breezes through the trees move so
คำสั่ง select เพื่อนับจำนวนแถวในตาราง เช่น ต้องการนับจำนวนแถวในตาราง include เราจะพิมพ์ select count ดอกจัน from include semicolon แล้วกด enter แถวสุดท้ายจะมีข้อความ one row in set หมายถึงมีข้อมูลหนึ่งแถวในตาราง include
Lucky to be coming home again.
คำสั่ง select from เพื่อแสดงข้อมูลในฟิลด์ของตารางในตัวอย่าง เราต้องการแสดงข้อมูลในฟิลด์ name good จากตาราง include เราก็จะพิมพ์ select name good from include semicolon แล้วกด enter คำสั่ง select เพื่อเรียกดูข้อมูลทั้งหมดในตาราง เช่น เราต้องการดูข้อมูลในตาราง include เราก็จะพิมพ์ select ดอกจัน from include semicolon แล้วกด enter
Do you hear me talking to you
คำสั่ง describe เพื่อดูโครงสร้างของตาราง
across the water, across the deep
เช่น ต้องการดูโครงสร้างของตาราง include เราก็จะพิมพ์ describe include semicolon แล้วกด enter จะปรากฏค่าต่างๆในตารางที่เรากำหนดไว้
Dreams, I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart.
คำสั่ง drop table เพื่อลบตารางเช่น
You make it easier when life gets hard.
เราต้องการลบตาราง customer เราก็จะพิมพ์ drop table customer semicolon แล้วกด enter
Been where I have been. Lucky to be coming home again.
คำสั่ง status เพื่อดูสถานะของโปรแกรม MySQL พิมพ์ status semicolon แล้วกด enter ก็จะแสดงสถานะของโปรแกรม MySQL ที่เราใช้อยู่
We say goodbye. I wish we had one more kiss. I'll wait for you. I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have
คำสั่ง drop database เพื่อลบฐานข้อมูล เช่น ถ้าเราต้องการลบฐานข้อมูล Dolly Shop เราก็จะพิมพ์ drop database Dolly Shop semicolon แล้วกด enter
love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. And so I'm sailing through the sea to an island where we'll meet.
คำสั่ง exit หรือ quit เพื่อออกจากโปรแกรม MySQL เราก็จะพิมพ์ exit หรือ quit ก็ได้ แล้วกด enter เพื่อการออกจากโปรแกรม
Though the breezes through the trees move so pretty.